สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้นำรถสวยๆราคาดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆราคาดีๆ ของพลอยใสนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ บอกเลยนะคะคันนี้สวยมากๆนะคะ ใครชอบสีแดงต้องห้ามพลาดนะคะ สาวก Yaris ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมตัวรถนะคะพลอยใสต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังวางแผนอยากจะออกรถหรือมีแผนที่จะออกรถนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนดีนะคะ ก็ฝากเจ้า Yaris คันแดงคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ ออกรถกับพลอยใสวันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆน้องๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทรายได้พนักงานบริษัท พนักงานเงินเดือนนะคะ รายได้มั่นคงแล้วก็อายุงานนะคะ สี่เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีสลิปเงินเดือน statement นะคะ เท่านี้ก็สามารถออกรถหรือเป็นเจ้าของรถสวยๆได้แล้วสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง มีใบเสร็จบิลซื้อขายนะคะ statement ย้อนหลังนะคะ หก เดือนนะคะ เท่านี้ก็สามารถซื้อได้แล้วเช่นกันนะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกค้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถามว่าออกรถได้ไหมนะคะ ลูกค้าออกได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่มีใบจดทะเบียนการค้านะคะ หลักฐานแสดงรายได้ชัดเจน เท่านี้ก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้า Yaris คันนี้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว มีไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้มาให้อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ หลอดไฟเดิมๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตัดเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าขาถัดมากระจังหน้า เรามาดูกระจังหน้ากันต่อเลยนะคะ กระจังหน้าสีเทาตัดกับสีแดงสีตัวรถได้สวยมากๆเลยนะคะ ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักที่เป็นโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียน สี่กไก่ดชดา หกเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีที่ต่อเติมไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถต่อเติมเข้าไปได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่อยากใส่ก็ขับแบบนี้ได้เลยนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ดวงไฟอีกข้างนึงนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกน้ำไม่มีเปลี่ยนไม่มีเคลมมาเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าดุๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างกันชนสีดำนะคะ รังผึ้งสีดำนะคะ อ่ะกันชนสีแดงพูดผิดนะคะ ฝากระโปรงเรียบเนียนนะคะ ลูกค้าชุดกันชนแนบสนิทนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่จกตาแน่นอนนะคะ รถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ จมชมจมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยเดิมๆของแท้ตรงรุ่นนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ ภายในนะคะ ลูกค้าใหม่สะอาดนะคะ โชคอัพเดิมๆ ปีกนกเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ขึ้นมาต่อที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในส่วนของตัวกระจกเรียบร้อยเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมานะคะโฉบๆแบบนี้เลย คิ้วกันสาดมีมาให้รอบคันเลยนะคะ สีดำของแท้ของเดิมตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ Yaris แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะคำว่า โตโยต้ายังอยู่ชัดเจนนะคะ ด้านข้างสีแดงนะคะ สวยมากๆ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ ภายในด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ เออด้านข้าง ต่อมานะคะ ด้านหลังนะคะ มีเสาอากาศมาให้หนึ่งเสานะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งสปอยเลอร์นะคะ มีมาให้สีแดงแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านหลังก็เป็นกระจกเดิมๆของ โตโยต้าเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ เป็นไฟหลอดไส้นะคะ รูปทรงแบบนี้เลยสวยๆเลย ถัดมาด้านข้างจะเป็นสัญลักษณ์โครเมียมที่เขียนคำว่า Yaris สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ ตรงกลางสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลัก มี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวรุ่นตัว G นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมสวยงามเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านในนะคะ ว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ เปิดมาด้านบนนะคะ ภายในเขาจะสวิงขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของขอบด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ด้านข้างนะคะอะไหล่น็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยเหมือนเดิมทุกจุดไม่มีเปลี่ยนไม่มีเคลมนะคะ ฝาท้ายเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ ด้านในนะคะจะมีตัวไฟมาให้ด้วยนะคะสำหรับเวลากลางคืนนะคะ มองไม่เห็นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเปิดขึ้นมาด้านในค่ะจะมีชุดแม่แรงและยางอะไหล่สำรองให้เพียบพร้อมเลยนะคะ อุบัติเหตุนะคะ เกิดอุบัติเหตุยางรั่วยางแตกนะคะ เราก็เปลี่ยนสำรองเปลี่ยนไปก่อนได้เลยนะคะ ภายในใส่ของได้เพียบนะคะ ลูกค้ากว้างขวางนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใส่สัมภาระได้มากมายเลยนะคะ ถ้าเปรียบเป็นกระเป๋าเดินทางประมาณ สองสาม ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลย ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ คุมโทนสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ Yaris คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของด้านขอบประตูนะคะ รอยเม็ดอาร์คน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวประตูกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่เก็บสัมภาระให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ เวลาเราหิวอะไรเนาะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ที่พักแขนจะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ในส่วนของแผงควบคุมสวิตช์นะคะ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แผงควบคุม แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ฝั่งออโต้อยู่ฝั่งคนขับ ในส่วนของล็อกกระจกล็อกตัวรถก็สามารถทำได้ตรงนี้ สั่งการตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้ามจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องยนต์นะคะ ตรงนี้ไม่เพียงแค่กดปุ่มนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกข้างซ้ายขวานะคะ ปรับแบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับไฟได้อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีเยินนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนพวงมาลัยหรือ รับสายเพิ่มเสียงเพลงนะคะ ต่างๆ ตรงนี้มีแอร์แบ็กให้นะคะ หน้าจอแสดงผลก็ใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ แอร์แบ็กมีให้สองจุดนะคะคันนี้ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงรองรับทุกโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีสาย มีรูเสียบสาย ยู เอส บี มาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ คันนี้เป็นระบบแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของโซนเกียร์นะคะ ก็สะอาดสะอาดไม่มีอะไรมากมายนะคะ ในส่วนของเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็ไม่มีเบาะไม่มีช้ำไม่มีเยินเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ด้านบนนะคะ มีไฟมาให้ไฟติดปกติทุกดวงเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ แผ่นรองสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบสีแดงนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ภายในนะคะ มีสายเข็มขัดนิรภัยให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กว้างๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ถือว่ากำลังดีเลยนะคะสำหรับเจ้า Yaris คันนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Yaris คันนี้นะคะ ค่าตัวน้องไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ โทรมาไวนะคะ ก็ได้ไปก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ รถของเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถโทรหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ Yaris คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ